สวัสดีครับพี่เปียก สวัสดีเสือสิงห์กระทิงแรด สวัสดีหนูตอง หนูตองพระนคร อยู่อยู่บ้านช่างเติง อยู่บ้านช่างเติง <laughs> รู้ไหมช่างเติงหนูตอง กำลังรื้อฟื้น <laughs> อาการขั้นโคม่า กำลังรื้อฟื้น กล่องไฟขนาดจิ๋ว ขณะนี้กำลังนั่งรอหัวเทียน บ้านบักลี่ บ้านทะเล ทะเลเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นช่างเติง <laughs> ช่างเติง คาโบเหลี่ยมคาโบเคเหลี่ยม นี่ไงเหลี่ยมเห็นไหม นี่ไงเหลี่ยมนี่ไง เหลี่ยมนี่ไงเหลี่ยม
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
รถติดก็จะรื้อครับรถรถคันนี้ติดก็จะรื้อรื้อใหม่ไปยิงทรายใหม่ทำสีใหม่นะครับผม จะเอาไปประกวดนะครับ
แต่ว่าติดกับขายของห่างว่า
คันนี้จะเอาไปประกวดนะครับ ตอนนี้ขอให้มันติดก็พอครับตอนนี้ขอให้มันติดก็พอ ถ้ามันติดนี่จะรื้อทำใหม่ครับ จะรื้อทำสีใหม่ครับ ขณะนี้หัวเทียนบอดครับ รอหัวเทียนอยู่นะครับสามชั่วโมงไม่รู้มันจะมาไหมครับหัวเทียน
เรียกจะรถเงินกู
ปลั๊กหัวเทียนรูปแบบใหม่ครับ
ปั๊มเมียงยังก็ปั๊มโดนแต่ว่า
วันนี้ว่างครับวันนี้ทำโครงการนะครับผม นี่ครับโครงการนะครับผม <coughs> นี่ครับโปรเจกต์นะฮะพรุ่งนี้นะครับผมโปรเจกต์พร้อมนำเสนอนะครับผม โปรเจกต์โปรเจกต์นี่นะฮะ นี่เป็นชุดสายไฟ สาธิตการทำงานของระบบหัวฉีดนะครับผม ซึ่งสาธิตเป็นเหตุการณ์จำลองเช่นสายไฟขาดปลั๊กหลุดหลวมนะครับผม แล้วก็ ไฟก็จะแดงไฟก็จะแสดงเป็นรหัสโค้ดนี่ฮะ ก็ได้แยกปลั๊กออกมาแล้ว นะฮะ แล้วก็มาทำโครงการนะฮะ ติดบอร์ดนะฮะ <laughs> รอกาวนะฮะ คันนี้ก็ไม่ติดครับคันนี้ก็จะเอาไปประกวดเหมือนกันนะครับคันนี้ คันนี้ก็จะเอาไปประกวดเหมือนกันนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ฮะ
ต้องมีสายไฟขึ้น
ฮะ รอฝาอยู่นะฮะ รอเสื้อกับฝาอยู่นะครับคันนี้ ลูกลูก
อย่างอ่ะ
ลูกยัง
ลูกยัง
มันจะเอาลูกซี่บีวะครับ
ลูกซี่บัวท่านว่าลูกซี่บีอยู่
บอกมันเอาลูกยัง
เลสเดอร์
เออ ล่าสุดนะครับผมล่าสุดเขาสั่งนะฮะ <coughs> รอฝาอยู่นะฮะวาล์ว เอฟ โฟร์ นะครับผม
สงสัยตอนนี้วา เอฟ โฟร์ จะลงทะเลไปแล้วเหรอกูว่า
วาล์วเอฟ
ตั้ง
โฟร์ สั่งเป็นเดือนแล้วนะครับผมยังไม่ได้เลยนะครับผม
ตั้งโครงเป็นเดือนกว่าให้ได้อยู่
ที่เรียกว่าสองอาทิตย์ที่เรียกว่าสี่วันได้ครับตอนนี้เดือนหนึ่งแล้วยังไม่ได้เลยนะครับผมสงสัยลงทะเลลอยลำไปกับน้ำ <coughs> น้ำเค็มแล้วนะครับผม ช่วงนี้ว่างครับ ช่วงนี้ว่างครับ ไม่มีอะไรทำนะ ไปแล้วนะครับผม อีกจักหน่อยจะมาไล่ใหม่